อาจจะเป็นความตื่นเต้นที่ไม่รู้ว่าอะไรรอเราอยู่ที่พ้นโค้งข้างหน้า ดึงดูดให้เราก้าวข้ามชายขอบของพื้นที่ที่คุ้นเคย ออกไปสู่โลกแห่งการค้นหา หรืออาจจะเป็นความรู้สึกอิสระ หลุดพ้นจากเรื่องสมมุติ ออกไปอยู่ท่ามกลางสิ่งที่เราเรียกว่าชีวิตจริง แต่พื้นที่แปลกใหม่และเรื่องราวที่ไม่รู้จัก ย่อมต้องทำให้เราหวาดกลัวบ้าง ไม่มากก็น้อย มีแต่ความเข้มแข็งของใจเราเท่านั้นที่จะพาเราก้าวข้ามจุดนั้นไปได้ การเดินทางเช่นนี้ เราใช้ชีวิตเรียบง่าย มีอุปกรณ์จำเป็นติดตัวไม่กี่ชิ้นที่เราจะมั่นใจฝากชีวิตไว้ได้ ถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อย จนหลายครั้งเราบอกตัวเองว่าพอได้แล้ว หยุดได้แล้ว แต่ไม่นานนัก จิตวิญญาณของนักสำรวจ หัวใจที่อยากจะแสวงหาความตื่นเต้นกับสิ่งแปลกใหม่ที่ซ่อนเร้นอยู่ในโลกใบนี้ และที่สำคัญที่สุด ความโหยหาชีวิตที่อิสระเสรี ก็ผลักดันให้เราต้องออกเดินทางอีกครั้ง